สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Travel with me ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนออกเดินทางไปเที่ยวกันที่ โดยไม่มีชื่อค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะคะ เดินทางมาได้สักพัก เราก็มาหยุดที่แม่แดดน้อยค่ะ พอเข้ามาในร้านเราก็จะเห็นป้ายอาหารและก็น้ำให้ได้สั่งมาทานกันค่ะ บรรยากาศในร้านสงบแล้วก็สวยมากค่ะ นอกจากนักท่องเที่ยวก็ยังมีดารานักแสดงมาถ่ายภาพยนตร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราขอพักกินข้าวก่อน แล้วเราจะเดินทางกันต่อเลยค่ะ หลังจากที่กินข้าวเสร็จเราก็จะไปต่อกันเลยนะคะอ้ออย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ แม่แดดน้อยค่ะ เราไปต่อกันเลยค่ะ และแล้วเราก็มาถึงความสุขคาเฟ่นะคะ เรามาถ่ายรูปกับกระบองเพชรค่ะ มีแต่ต้นสวยๆค่ะ อันนี้เขาขายนะคะ แวะมาซื้อกันได้ค่ะ ที่ความสุขคาเฟ่นะคะ เรากลับมาพักกันต่อที่เติบโตคาเฟ่ค่ะ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นป่าหมดเลยค่ะ ใครสายธรรมชาติต้องมาค่ะ ตามมาอีกทีนะคะ เรามาแวะถ่ายรูปที่เหยียบเมคาค่ะ สวยมากค่ะ ถ่ายรูปกันเสร็จเราก็จะกลับไปที่จุดหมายของเรานะคะ โดยไม่มีชื่อค่ะ ทางก็ลำบากนิดนึงนะคะ เรามาถึงแล้วค่ะ แต่ต้องพบกับความผิดหวังนะคะ เพราะมีคนจองไปหนึ่งคืน เราก็เลยไม่ได้ไปตรงดอยจริงๆค่ะ แต่เรากลับมาอีกครั้ง ซึ่งก็ใกล้ๆกันเลยค่ะ อันนี้คือผู้ดูแลเขามาแนะนำว่าอยู่ข้างนี้ก็สามารถดูพระอาทิตย์ตกและก็ถ่ายรูปสวยๆได้เหมือนกันค่ะ วันนี้ Travel with me ก็พาทุกคนเที่ยวกันแบบสุดๆแล้วนะคะ ทุกคนลองตามมาได้นะคะ แล้วก็ฝากช่อง Travel with me อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ Travel with me ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย